โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ใน Roblox Map Only Up Block นะครับ อ่าที่หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผม ได้ตกไอ้ตรง ล้อรถนะครับ คือตกอีท่าไหนไม่รู้นี่ครับ โคตรโง่เลยนี่ครับอ่ะคลิปนี้ก็จะมาแก้มือนะฮะ ก็รอบนี้ไม่ตกแน่นอนนะคะ โอเคไป ทางเดิมๆเลยนะฮะ เมื่อวานก็คลิปแบบนี้เลย แต่ก็ต้องเดินไปกันยาวต่อเนี่ยครับ อืม ชิวๆตรงเนี้ย ก็ไม่ได้มีอะไรยากๆครับก็เดินไปเรื่อยๆ อืมอืมเอาอีกละเอ้ยเกือบเกือบ เอ้ยเดี๋ยวที่ถึงไหนถึงสปาต่อไปวะ พันหกโอเค ตอนนี้เรายังอยู่พันห้าสิบ โอ้อีกไกล เอ้ยผมจำไม่ได้ตอนไอ้ล้อรถที่ผมล่วงตอนนั้นมันเมตรเท่าไหร่วะ น่าจะประมาณพันห้าพันสี่อ่ะ เนี่ย อันนี้ต้องค่อยๆไปนะครับเพราะว่าถ้าพลาดนิดนึงมีล่วงได้ โอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ระวังไม่ต้องก็ได้ ไปแบบไปมั่วๆยังได้อุ้ยอันนี้อันนี้ต้องระวังนะเนี่ย โอเค โอ้ยแป๊บหนึ่งนะ โอเคไป ตะกี้นิ้วนิ้วมันยังไง นิ้วมันล็อกอะ เพราะว่าค้างท่านาน โอเคพันสองละ เนี่ยเล่นแป๊บเดียวก็ขึ้นทีละร้อยได้เนี่ยนะ โห แล้วไอ้ด้านล่างนี่มันจะถึงเก้าพันเมตรแล้วอ่ะ อุ้ย เกือบ ตกหลุม โอเค โอเค เฮ้ย อ๋อ มัน มันใช่เหรอวะทางนั้นอะ ผมว่าผมไปทางนี้ดีกว่าวะ มันเหมือนจะมีสองทางนะครับ ด้านล่างอะ ถ้าผมที่จะเลือกไปทางนี้ โอเค อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วมั้งโอ้เฮ้ย เกือบแล้ว เดี๋ยวแล้วก็จะใกล้ถึงแล้วจุดที่เรา ตกนี่ครับ พลาดตอนนั้น เนี่ยรอรถ อ๋อ ยังอีกไกล ว้าย โอ้เฮ้ย กูดู เกือบล่วง ไอ้เหี้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว อู้ นาเนี่ยคนดูด้านหน้ากูเลย ด้านหน้ากูเลย ศัตรูเก่าเจอกันแล้ว ถ้ากูตกกูจบคลิปเท่านี้เลย กูพอเลย ไม่เล่น เฮ้ย คนดู คนดู ไอ้เหี้ย คนดู เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กูต้องมานั่งจบฉากเดิมเหรอวะ ไอ้ เฮ้ยคนดู ผมว่าผมจะไม่ย่อท้อเว้ย เพราะว่าผมจะกดหยุดคลิปแล้วผมก็จะไปเล่นต่อถึงจุดเดิม เราไม่ต้องมานั่งอะไรเสียเวลาเว้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงต่อไป มาคนดู กูถึงละ แต่ผม ไม่ผ่านนะ ผมจบคลิปจริงๆ อันนี้ผมไม่ร้อนเลยละ ไม่ผ่านก็จบคลิปเท่านี้ไปเลย คือความเสี่ยงเรามันก็มีเยอะด้วยซะด้วย เดินลุยแม่งไปเลย โอ้ ใกล้ถึงล้อแล้วเราก็ต้องเราคอยระแวงหน่อย คุณดู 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 นี่อ่ะ มาดูกูรอดละ รอดจากไอ้บักหานั่นสักที แล้วพอเราถึงแล้วมันต้องทำไงต่ออ่ะ เหม็น what กูต้องไปไหนต่อเดี๋ยวอ๋อ สงสัยต้องขึ้นด้านบน เอาอีห่ามองไม่เห็นด้านหลัง ไปไม่เป็นไรงั้นเราไปกันต่อ เว้ย ในที่สุดผมก็ผ่านไอ้นั่นสักที ไอ้ล้อรถบ้าๆนั่นน่ะ โอ้ย ปวดหัวจริงๆ โอ้ย อันนี้ชิวๆนะเนี่ย อึ๊บ อุ้ย เกือบเกือบ เฮ้ย ชิบหายละ เรียบร้อย เฮ้ย ปลาขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ ขึ้นเสร็จเจอสปาต่อไปเลยใช่ไหม เอ้ย กูดูถึงจะสปาอันที่เท่าไหร่วะ อืม สปาอันที่ห้าละ โอ้โห ต้องเข้าบ้านหรือว่าอะไร เราเข้าบ้านดิ เอ้า what the fuck what the fuck กูต้องขึ้นไปด้านบนนั้น อะไรของมึงเนี่ย เอา เฮ้ย เอาแล้วสรุปจะให้กูไปไหมนี่ โอเค โอเค ไม่ต้องให้กูไปก็ได้ ไอ้เหี้ยแต่จะกระดาษนี้อ่ะ กูก็หาทางขึ้นงอมเลย อะไรของมึงอ่ะ สรุปมันมีทางไหนไปได้วะ คนดู มันมีบันไดอยู่ตรงนี้แล้ว แล้ว แล้วกูหาอะไรอ่ะ เอาอีกแล้วคลิปนี้ <laughs> อย่าด่าผมโง่แล้วกันนะ <laughs> อะไรอ่ะ มันอยู่ด้านหลัง ไอ้เวนไม่ได้ ไม่ได้สังเกตนะเนี่ย ไม่ได้หาด้วยซ้ำอ่ะ ไอ้ตรงจุดนั้นอ่ะ เอ้ย จุดสปาต่อไปอยู่ตรงไหนวะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่นให้จบเลยคลิปเนี้ย เดี๋ยวถึงสปาต่อไปพอเลย จะถึงหรือเปล่าว่าคลิปเนี่ยเพราะว่า น่าจะต้องจบคลิปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ไอ้นี่เป็นใครมาจากไหนเนี่ยแซงไปแล้ว ไวเนาะ ไม่คือเราเล่นแบบระแวงระแวงไงก็เลยอาจจะช้าๆหน่อย เดินไกลนะเนี่ย โอเค เฮ้ยเอามาดันอะไรกูอ่ะ พี่ชายเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายพาผมหลงปะเนี่ย เดี๋ยวเราจะตามเขาไปนะ อ๋อเออเหมือนจะมาผิด เหมือนพี่แกเขาจะมาถูกนะครับ เขาหาอะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นไอไอเทมสะสมนะแต่ผมขอไม่เก็บแล้วกัน มันจะไปต่อ เฮ้ย น่ะ อ๋อไอตั้งแต่พันพันแปดขึ้นไปน่าจะเป็นโซนกีฬา เอ้ย โหแล้วมึงดูมันดูมัน ตะกุล่วงขึ้นมานะเนี่ย เอ้ยไม่ล่วง เฮ้ย เชี่ยอะไรอ่ะฝากกูย้ายแบบนี้เลยอ่ะ เอ้ย มามามา เอาเรียบร้อยเอา เปลี่ยนแนวซะแล้ว มาแนวอะไรเนี่ยมาแนวสัตว์ โห กูต้องเสี่ยงอีกแล้วเอ้ย เอ้ย โอเค เรายังไปได้อยู่เว้ยอุ้ย เกือบละตะกี้มันเด้งอะไรวะ โอ้ย เอ่อ อันนี้เราต้องค่อยๆไปนะครับ ไอ้ คนดู กูไม่เล่นละ กูพอเลยคลิปนะกูไม่ทำละไอ้แมปเนี้ยอะไรของมึงวะ อะไรของมึง มันดูว่า <laughs> สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ผมว่า เราพอกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะให้ผมเล่นแบบนี้ต่อก็คอมลองคอมเมนต์กันได้นะครับ สักสองสามคอมเมนต์ก็เดี๋ยวก็จะกลับมาเล่นนะครับ แต่ถ้าใครเห็นด้วยนะ ก็นั่นแหละ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย